สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆเข้าสวนนะคะ มาเก็บผักไปแกงไตปลาแห้งนะคะ ที่ทำไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปเก็บผักกันค่ะ แกงไตปลาแห้งเป็นไงอะเค็มเนาะ
อร่อยดี
มันต้องคลุกข้าวร้อน
เออมันต้องกินกับข้าวร้อนๆ โอ้ผักปังก็อ๋อขึ้นร้านให้มัน
ๆเอาไหมเอาไหมตัดให้
เออเอามาเลยเอามาลวกเลย
เออ เก็บลูกอ่อนปักปังกันค่ะ เนี่ยลูกอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ ผักนะคะ ผักรวมที่เราไปเก็บแล้วก็ ลูกอ่อนผักปังนะคะ นี่แล้วก็นี่ มีแค่นี้เราก็แกงได้แล้วหนึ่งมื้อค่ะ มาแกงกันเลยนะคะ แกงง่ายๆค่ะ มื้อนี้แค่ นี่ ไตปลาแห้งที่ทำไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ก็เอาไตปลาเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปในน้ำเลย เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะคะ เดือดแล้ว แล้วน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่นี่ ไตปลาแห้ง เดี๋ยวลองชิมตอนที่ไม่ยังไม่ได้ใส่ เครื่องปรุงอะไรนะคะ ใส่แต่ไตปลาแห้งอย่างเดียว อืม ไม่ต้องใส่อะไรเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่ผักลงไปนะคะ แล้วก็ตักกันเลยค่ะ อือหือ หอม ไม่ต้องใส่อะไรเลยค่ะ แกงได้เลย ใส่ไปประมาณสี่ช้อน สี่ช้อนพูนๆนะคะ พอดีเลยค่ะ อันนี้ตักเสิร์ฟพ่อก่อนนะคะ อืม โอเค แล้ววันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ อืมนี่ค่ะ เห็นไหมคะ <coughs> เนื้อปลาก็เยอะค่ะ เราไม่ต้องใส่ปลาเพิ่ม ขอบคุณนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดทั้งหมดเลยนะคะ แกงไตปลานะคะ กับไข่ต้มมันเข้ากันค่ะ